เป็นลักษณะแบบนี้ก็ต้องขอบอกว่าทีมงานโคเต้มาดีสักทีว่าตอนนี้ในหัวไอ้อาร์มคอแล้วไอ้อาร์มจะคอไปข้อจะคอไปข้อจะหลุดไปหลุดพายหลุดไปหลุดไปว่าตอนนี้ข้อเอาไว้เอาไว้ข้อดีด้วยตอนนี้โตนะว่าสองไทยแลนด์ไซจะมาสองร้อยเมตรสุดท้ายเอาไว้
เรือทั้งสองลำเข้า เทียบทุนแล้ว ร่องน้ำแดงและเพชรนครสกุลพรนาวาสอง พบกับทีมงานเขยเขยเรณูนคร
ยังไม่ได้กินท้อง
เป่าพุทจิ้น มาจากเมืองสินเกีย
เอาไหมไหม
นะครับ มาโดยอิคคิวซัง ถือว่าปล่อยเรือเป็นกลางครับ ไม่มีทางที่จะเป็นกฎและเป็นเบรก ออกมาแล้วเอาละไว้ครับการคู่นี้เป็นรอบสุดทีมชนะเป็นการว่าระหว่างทีมเรือลำน้ำแดงร่องน้ำแดงกับในนามเพชรนครสกุลพรนาวาสองนำโดยมาทีมมาโดยโคเต้โคเต้สกุลพรนาวาวันนี้มาเจอทีมเรือที่เด่นในนามเขยเขยเขยเรนูเขยเรนูนครเขยผู้ไทยเขยเรนูผู้ไทยวันนี้มาฟังมาเวียงกันกับเพชรสกุลพรนาวาหัวเรือหัวเรือของเพชรนครสกุลพรนาวาลำนิดเรือนิดลำนิดเรือนิดเรือนิดเรือนิดไล่กันออกมาแล้วจ้า
เป็นลักษณะแบบนี้ก็ต้องขอบอกว่าทีมงานโคเต้มาดีสักทีว่าตอนนี้ในหัวไอ้อาร์มคอแล้วไอ้อาร์มจะคอไปข้อจะคอไปข้อจะหลุดไปหลุดพายหลุดไปหลุดไปว่าตอนนี้ข้อเอาไว้เอาไว้ข้อดีด้วยตอนนี้โตนะว่าสองไทยแลนด์ไซจะมาสองร้อยเมตรสุดท้ายเอาไว้เอาไว้อาร์มว่ายังไงอาร์มว่ายังไงเอาไว้จะได้ขอให้ดูโคจรโคจรเจอของแข็งกันเลยตอนนี้เรือตัวนี้อาร์มในบนเลยนี่พายพายเรือหนีหนีเข้าเส้นชัย
เข้าเป็นไทย เรือ
ครับกรรมการไม่รอช้า
ตัดสินให้เรือร่องน้ำแดง
แดง
เพชรนครสกุลนาภาวนาวาโคเต้เป็นผู้ชนะ ซาลาลา
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับเที่ยวต่อไป ล่องน้ำแดง พร หลวงปู่พุทธา ล่องน้ำน้ำเงินหจกลักกี้สองสี่เก้าเก้าครับพี่น้อง
โอ้คู่นี้เจอกันมาแล้ว